สวัสดีผู้รักการผจญภัยในท้องทะเลทุกท่านครับ เกมได้ปรับปรุงระบบในวันที่ สิบเอ็ด กันยายนก็ได้เพิ่ม Superior Mate คนใหม่เข้ามานะครับ ไอ้เคราแดง Hayreddin Leis สาย ต่อสู้นะครับ ฟันดาบ ก็ยิงปืนใหญ่ด้วย <laughs> ภาษาที่ใช้ภาษาอาหรับิกเลเวลห้า ภาษากรีกเลเวลสาม ประวัติสักเล็กน้อย เป็นกัปตันแล้วก็เป็นโจรสลัดของออตโตมัน และเป็นที่รู้กันว่าเป็นไอ้เคราแดง เลดเบียร์ และผันตัวเองมาเป็นโจรสลัด กับน้องชายของเขานะครับ ไอดินลีอิส แล้วก็มี พื้นที่ ลาดตระเวนพื้นที่หากิน <laughs> ของเมดิเตอร์เรเนียนนะครับแต่ถ้าเรา ดูเนื้อเรื่องของเอ่อ ไอ้นะคู่กับไอ้เคราแดง <laughs> ก็ผมทำ quest ไปแล้วนะครับ ก็รับชมกันได้สนุกสนานเลย แล้วก็ เอสมิรันดาอ่าเอสมิรันดานะครับ สนุกสนานเลยครับมีเป็นสิบตอนเลย ก็ ไปติดตามรับชมกันได้นะครับ ผมทำคลิป ไว้ให้ชมกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของเนื้อเรื่อง เขาก็เป็นผู้บัญชาการ อ๋อ เคยได้รับเป็นยศชั้นผู้บัญชาการจากสุลต่านสุไลมานด้วยนะครับอืม รักอิสระรัก การต่อสู้มาเป็นโจรสลัดเออ มาดูความสามารถครับ อ่าเน้นปืนใหญ่เลย เพิ่มการหลบหลีกปืนใหญ่ขึ้น ยี่สิบสาม หน่วยนะครับ เพิ่มการหลบหลีกปืนใหญ่ขึ้นอีก สี่สิบ อ่า สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ เพิ่มความแม่นยำในการยิงปืนใหญ่ สามสิบห้า หน่วย ก็เพิ่มความแม่นยำ ในการยิงปืนใหญ่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น skill ปืนใหญ่ สามสิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ไม่สนใจการป้องกัน ด้วยปืนใหญ่นะครับ แล้วก็ มีโอกาสที่ สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ขณะที่โจมตีด้วยปืนใหญ่ โจมตีแรงนะครับ เพิ่มพลังการโจมตีขึ้นปืนใหญ่อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ปืนใหญ่บนปืนใหญ่ ยิงปืนใหญ่ได้สองครั้งนะครับ มีโอกาสยิง ได้อีกครั้ง โดย หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สร้างความเสียหายด้วยปืนใหญ่เลย ในส่วนนี้ก็เพิ่ม มีโอกาส สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ที่จะเพิ่ม สี่สิบหก หน่วยของความเสียหายด้วยการยิงปืนใหญ่นะครับ กัปตัน leadership เลย เพิ่ม critical นะครับ ยิงปืนใหญ่แบบรุนแรง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ยุทธนาวี ทำทำลายใบเรือนะครับ ความสร้างความเสียหาย หนึ่งร้อยยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะเกิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ความเสียหาย แก่ใบเรือสอง turn คือทำให้ความเร็วของศัตรูลดลงนะครับหนึ่งหน่วย อืม อันนี้ก็สุดยอดนะ ยิงปืนใหญ่เป็นพื้นที่นะครับเลเวลสอง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยการยิงด้วยปืนใหญ่ และมีโอกาส ยี่สิบแปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะเกิด quarreling สาม turn นะครับ ทำให้ทำให้ลูกเรือชีวิตลดลง ห้าจุด ห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกๆ turn โอ้ อันนี้สุดยอดเลยนะ ยิงปืนใหญ่เนี่ย ยิงเป็นพื้นที่ แต่ระยะก็คือสองช่องนะครับ ในการสู้กันตัวต่อตัวก็เป็น สู้ด้วยพลังรุนแรง powerful attack นะครับ มาฟังเสียงอีกทีนึง
Dare speak to me, Hero Bold One?
Hayreddin Leis พูดเสียงเบาจังเลย <laughs> พูดเสียงนุ่มนวลไม่เหมือนหน้าตาเลย ดู
Dare speak, you dare speak to me,
เออเต็มตัวหน่อย
Bold One?
โอ้เท่เลย อย่างเท่เลย นั่งบัลลังก์ด้วย ครับ มีอะไรน่าสนใจผมก็จะมารีวิว ในโอกาสต่อไปนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามรับชมนะครับ วันนี้สวัสดีครับ